ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างกบจะพามาซ่อม อินเวอร์เตอร์นะครับ แปดพัน วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ บ้านสวนกันเองนะครับ สติกเกอร์บ้านสวนกันเอง น่าจะเป็นเพจของเพื่อนช่างคนนี้นะครับ ที่เอามาให้ซ่อมนะครับผม แกบอกอ่าไม่มีความรู้ในด้านนี้นะครับ น่าจะทำในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับ คิดว่านะครับ เลย มี on off ด้วย ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตัวนี้ ฟิวนะครับ ฟิวแกก็ไม่ได้เอามาให้ สึกฟิวจะขาด เอาฟิวออกออก นะครับ เอาฟิวออก ฟิวขาดหลายตัวแกก็รื้อดูแล้ว ช่างน่าจะรื้อดูแล้วล่ะครับว่ามี อ่ะเรามาเช็คกันทำการเช็คนะครับ ว่าเช็คยังไง อันนี้ก็ มีมาให้ซ่อมก็ทำให้ดูนะครับเพื่อ อันไหนที่ทำเป็น แล้วก็ผ่านได้นะครับ อันไหนที่ทำไม่เป็นก็ดูนะครับ หรือว่าเพื่อนช่าง ไม่ เขาเรียกว่า อาจจะซ่อมในแนวนี้ไม่ความสามารถหมายถึงว่าอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยเก่ง อยากจะหัดซ่อมก็ดูคลิปได้ หรือว่า ไม่อยากซ่อมนะครับ อาจจะส่งมาให้ช่างกบ ทำการตรวจเช็คแล้วก็ เสนอราคาได้ ตัวนี้ก็จะเสนอราคานะครับ ยังไม่ซ่อมนะครับ จะเสนอราคาก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้สั่งนะครับ ก็จะลงคลิปแค่ว่าเป็นแนวทางวิธีการเช็คนะครับ ว่าอะไรมันเสียมั่งมีชุด converter ดี ซี to ดี ซี ฝั่งนี้จะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ มีบอร์ดไดนะครับ บอร์ดได ได ดี ซี to ดี ซี ฝั่งนี้จะเป็นบอร์ดได ของอ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ มาเช็คกัน ว่ามันเสียในส่วนไหนมั่งนะครับ <coughs> อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูว่า มันซ่อมได้แล้วนะอ่าบางคลิปอาจจะ ลูกค้าอาจจะตกลงซ่อมเลยนะครับ บางคลิปอาจจะยังไม่ตกลงก็ต้องเสนอก่อนนะครับ แต่ก็บอก บอกราคาคร่าวๆนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ ชัวร์นะครับ ยังไม่ชัวร์ในเรื่องของ อ่า ว่าอะไรมันเสียมั่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าบอกไป แล้วมันมันอีกราคาหนึ่งนะครับ บางทีอาจจะ มีปัญหากันได้นะครับ เราต้องเช็คแล้วก็เสนอราคาก่อน ตัวนี้ มาหลายวันแล้วนะครับ ก็ตามคิวนะครับ คิว อ้าว ปงเป้งปงเป้งอะไรนะ โอเค มาเช็คกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เช็คในส่วนของ converter ก่อนนะครับผม วัดเลย จับขาซอสนะครับ ตอนนี้หม้อแปลงมันมี ทั้งหมดหกลูกนะครับหกลูก ลูกหนึ่งชุดนี้ ลูกหนึ่งชุดนี้ ลูกละ หนึ่งสองสามสี่สี่อ่าสี่ตัวนะ MOSFET นะครับ ลูกละสี่ตัว ลูกนี้หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูก มีหกลูกนะครับ มีหม้อแปลงหกลูกนะครับยี่สิบสี่โวลต์ นะครับหกลูก แล้วก็เช็คไปเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก วัดเลย ตรงนี้ก็ได้นะครับ จับตรงกลางแล้วก็วัดเลย นะครับ โอ้ยช็อตแน่นอนนะครับนี่ สลับ ปึ๊บ เต็ม speed เลยนะครับ โอ้ย ตัวนี้ดูสิ อ่ายังมียังมีหวัง ไม่ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อ่า จับขาซอส ขาซอสขาซอส ขาซอสขาซอส สี่ตัวนะครับชุดนี้ แล้วก็สลับอ่า อ่าชุดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามใช้ได้ไหม ปึ๊บอ่าอันนี้ช็อตนะครับนี่ถึงกันเลยนะครับนี่คือช็อตนะครับถ้าถึงสุดสเกล สลับก็ถึงเหมือนเดิม นะครับ แต่ชุดนี้ไม่ช็อต ชุดนี้ช็อตชุดแรก นี่ ชุดที่สองก็จับตรงนี้เหมือนเดิมตรงกลางนะครับแล้วก็วัดเลย อ่าถึงกันหมดเลยเห็นไหม สลับก็ถึงนี่แล้ววัดอย่างนี้ก็ได้คู่นี้เห็นไหม ส่วนชุดนี้ ถึงเหมือนเดิมสลับ ถ้ามันถึงเลขศูนย์ก็คือไม่ต้องสลับก็ได้นะครับเพราะว่า ยังไงมันก็เสียอยู่แล้วนะครับ มันก็ช็อตอยู่แล้วนะครับนี่ มีชุดนี้นะครับชุดที่สองนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววัดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ อ๋อมันช็อตอยู่แล้วนี่ไง เมื่อกี้วัดตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> วัดฝั่งนี้ นี่ เมื่อกี้ช่างกบมาวัดตรงนี้ <laughs> วัดตรงนี้ขาซอสอันนี้มันเป็นขา อ่าเด่นอยู่แล้วนะครับวัดขาซอสถึงกันนะครับส่วนตัวนี้ วัดขาซอส อืม ชุดนี้ไม่ถึงนะครับชุดนี้ เพราะซอสฝั่งนี้มันจะถึงกัน ตรงนี้ถึงกัน ถึงกัน กัน เราก็วัดตรงกลางของหม้อแปลงนะครับ center tap <coughs> โอ้ย วัดตรงกลางของหม้อแปลง ชุดนี้ไม่ช็อต อย่างนี้แหละครับ แต่ก็ต้องเอาออกมา ฝั่งอินเวอร์เตอร์ครับฝั่งนี้ MOSFET นะครับเป็น MOSFET หรือ ไอ จี บี ที ก็แล้วแต่นะครับอ่ามาวัดยังไง สองขานี้อ่า วัดนี้ก็ได้สลับปุ๊บ แล้วก็สลับ อ่าทำไมขึ้นสองข้าง สลับปุ๊บ เหมือนไม่ช็อตแต่ว่าขึ้นทั้งสองเอาช็อตนี่วะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ ช็อตคู่นี้คู่นี้ช็อตนะครับคู่นี้ช็อตแต่คู่นี้คู่นี้แปลกๆนะครับนี่ มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแต่นี่มันขึ้นทั้งสอง อาจจะเกี่ยวโยงกับไอ้สองตัวนี้นะครับที่มันช็อต นี่ครับมันขึ้นแต่ไม่สุดสเกลนะครับ แต่สองตัวนี้อาจจะเกี่ยวโยงกับสองตัวนี้มันมีปัญหา นะครับมันเลยทำให้ ขึ้นทั้งสองขานะครับนี่อันนี้มันช็อตอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกให้หมด เนี่ยขอเอาออกก่อนนะครับผมบัดดูออกหมดแล้วยังไม่หมดเหลืออยู่ อินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้เอาออกนะครับวิธีการเอาออกก็ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดนะครับ มันจะ ออกยากเราต้องจับอย่างนี้นะครับ ตะกั่วใส่นิดนึงนะครับ จับขึ้นอย่างนี้มันจะง่ายนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็กดกดหัวแรงอย่างนี้เลยนะครับ เอาขึ้น ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว แป๊บเดียว ถ้าตะกั่วมันน้อยเราก็เพิ่มนะครับ จะได้ออกง่าย จะได้ไม่ร้อนเยอะนะครับ โอเคนะครับ ออกง่ายนะครับ ถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยจะออกยากมันจะแบบ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ก็ออกอยู่แต่มัน มือเราเอียงขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยถนัดแล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัด ช่างกบเวลาออก ถนัดงี้ง่าย นะ เราเอางี้ออกแล้วค่อยดูดดูดที่หลังนะครับ ดูดตะกั่วที่หลังคาจะได้ลายวงจรจะได้ไม่ลอกนะครับ ก็ทำการถอดออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถอดมาแบบนี้เลย ชุดอินเวอร์เตอร์เบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ หลุดออกแล้ว เดี๋ยวค่อยติดใหม่ ตัวแหวนรอง เบอร์เบอร์เบอร์นะครับ เจ็ดสิบห้า เอ็น หกห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์หกร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ตัวนี้ ฝั่ง converter หรือฝั่ง ดี ซี to ดี ซี เอฟ เอช พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็น แปด เอฟ ห้า นะครับผม เบอร์นี้ก็ไม่คุ้นครับ <laughs> ไม่คุ้นสักเบอร์เลยนะครับ เพราะว่าไม่มี ไม่มีในซ่อมมาหลายเครื่องแล้วก็ไม่ไม่เห็นเป็นเบอร์นี้นะครับ ส่วนมากซูเออร์จะอีกเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ซูเออร์ของจีนอีกยี่ห้ออะไร ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะโละเปลี่ยนเป็นเบอร์เบอร์สูงกว่านี้นะครับ อาจจะโละเป็นเบอร์อื่นนะครับ ไม่ใช้เบอร์นี้ นี่แหละครับ เป็นกำเลยนะครับ หกคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบสี่ตัวนะครับ ยี่สิบสี่ตัว ฝั่งนี้ดูวัดฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะเสียกี่ตัว เสียกี่ตัวนะครับ ดูช็อตนะครับ อันนี้ก็ช็อต อันนี้ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเบอร์นี้มีไหม นะครับ ถ้าไม่มีเบอร์นี้ก็ต้องใส่เบอร์อื่นนะครับ ถ้าใส่เบอร์อื่นสมมติว่าอันนี้เจ็ดสิบห้าแอมป์ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าโวลต์ เอ้ย เจ็ดสิบห้าแอมป์ หกร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เป็น ไอ จี บี ที นะครับผม ถ้าเป็นเบอร์ วาย จี ดับเบิลยู ถ้าเจ็ด เจ็ดสิบห้า เอ็น เฉยๆ เป็น มอสเฟต ช่างกบอาจจะใส่เบอร์ อ่า แปดสิบโวลต์นะเอ้ย แปดสิบแอมป์นะครับ หรือ ร้อยแอมป์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่มีเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีไหม ต้อง ต้องดูนะครับ ในเกรด เกรดดีนะครับ เกรดที่ดี อ่า ถ้าเกรดทั่วไปนะมีนะครับ เบอร์นี้ ตัวละ อ่า ตัวหนึ่งก็ถือว่าแพงอยู่ครับ เดี๋ยวดูเกรดดี ตัวเกรดดีจะราคาแพงนะครับ ร้อยกว่าบาท <coughs> แอมป์สูงก็ร้อยกว่าบาท ตัวนี้นะครับ อืม เบอร์นี้มันจะเป็น ซูม ให้ดู เอฟ เอช พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็น แปด เอฟ ห้า นะครับ อันนี้ รับไฟไม่เกิน เก้าสิบ โวลต์นะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์อาจจะใส่เบอร์เดิมถ้ามีเบอร์เดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์อื่นก็ได้ ขอให้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ขึ้นอย่าให้ต่ำกว่านี้ ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ให้สูงกว่ายิ่งดีนะครับผม จะได้ทนกว่ากว่าตัวเดิม ถ้าเบอร์ถ้าเกิดว่าร้อยตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ถ้าได้อีกเบอร์อื่นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์จะใส่ไม่ได้ครับ จะใส่สมกันไม่ได้นะครับ ใส่รวมกันไม่ได้ ต้องคนละแบบ เพราะมันคนละเกรดก็ต้องเปลี่ยนโละทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ามีเบอร์นี้ เบอร์เดียวกัน ก็ใส่ผสมได้ แต่จริงๆ ถ้าอยากให้ทนนะครับ ช่างกบแนะนำโละหมดเลยครับ โละหมดเลยนี่ครับ โละหมดเลย ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าไม่มีแบบเบอร์นี้ ถ้าอาจจะเป็นเบอร์อื่น อาจจะเป็นตัวอื่น แต่ว่าเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์ อ่า หกร้อยห้าสิบ โวลต์หรือ ห้าร้อย โวลต์ ก็ต้องโละเหมือนกันนะครับ ไอ จี บี ที ตัวนี้นะครับ รวมแล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณ ยี่สิบแปด อะ ต้องดูชุดในส่วนของไดด้วยนะครับ ว่าไดมัน มันใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยว ช่างกบจะเช็คในส่วนของได ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของไดนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวช่างกบจะใช้ Component Tester วัด ตัวนี้ อย่างที่สองที่เราต้องดูก็คือในส่วนของอ่า ตัวนี้ด้วยนะครับ อาขาเกตนะครับ อาขาเกต นะครับ อาขาเกตด้วยนี่ ขาเกตนะครับ ตัวนี้นะครับว่ามันช็อตมันเสียมันขาดมันอะไรไหม ส่วนมากจะช็อตและขาดนะครับ ก็ต้องดูด้วยต้องดูนะครับผม โอเค เรามาวัดสัญญาณนะครับ <coughs> สัญญาณความถี่กันนะครับ ว่า จุดไหนมันบกพร่องนะครับ ประมาณ ดูความถี่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ปีดดูขาเกต นี่ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ดูตัวนี้ ดูทุกขานะครับผม ว่ามันเท่ากันไหมอ่าโอเค ครับ <coughs> สามสิบเก้าจุดหก เค นะครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ด เค นะครับ ถ้าเท่ากันสวยๆเท่ากันนี่ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บถ้าไม่เท่ากันก็แสดงว่า R นะครับ R ขาเกต มีปัญหานะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บฝั่งนี้ดูซิฝั่งนี้ขาเกตตรงนี้ อ่านี่ไงเห็นไหมครับ R ขาเกตมีปัญหาชุดนี้ อ้าวเพี้ยนเลย สามสิบเก้า เค แต่เพี้ยนนะเออไอ้นี้ได้ ชุดนี้ชุดเดียวกันนะครับสี่อ่าเขาเรียกว่า มอสเฟตสี่ตัว ตัวสุดท้ายได้ อันนี้ก็เพี้ยน อันนี้ก็เพี้ยนเอ้ยไม่เป็นแบบนี้ได้ ได้ ก็ต้องวัดนะครับนี่เพี้ยน เพี้ยน ได้ความสูงมันต้องได้นะครับนี่ความสูงได้อันนี้ความสูงมัน มันจะต่ำไงเห็นไหมยิ่งตัวนี้ยิ่งเพี้ยนเลย นี่เพี้ยนเลยนะครับเพี้ยนเลยนี่แหละ ดูดูไฟนะครับมันจะต่างกันไหมมาดูไฟ จะได้บางบางบางคนอาจจะอ่าบางท่านอาจจะ ดูไว้นะครับ เผื่อใช้มิเตอร์ทั่วไปวัดดูนะครับ มันจะโอเคไหมมันจะเป็นยังไงนะจิ้มกราวนะครับ ขาเกตนะครับ เก้าฝั่งที่ดี ดูฝั่งที่ดี ห้าเห็นไหมครับอืม ห้าโวลต์นะครับเห็นไหมห้าโวลต์ ใกล้อีกหน่อยนึง ใกล้ไป เออประมาณนี้ดูนะครับ ดูฝั่งดีฝั่งนี้ดีฝั่งฝั่งนี้ดีหมดเลยนะครับสัญญาณ ห้าจุดเจ็ดหก ตัวสุดท้าย ห้าจุดเจ็ดหก ประมาณห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์จุดแปดแปด จุดแปดแปด อันนี้จุดเจ็ดหกได้ไม่เป็นไรครับถ้าห้าโวลต์มาดูฝั่งที่มันเพี้ยน ดูตัวนี้เพี้ยนมาก นะห้าจุดเจ็ดหกได้ความสูง ห้าจุดเจ็ดหกได้ เอ๊ะมันก็อันนี้เก้า เก้าจุดเก้า เพี้ยนอันนี้ยิ่งไม่ได้เลย ตัวนี้ ไม่ได้เห็นไหมเพี้ยนเลยครับนี่แต่สู้สโคปไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันดีใช่ไหมเมื่อกี้นี้อันนี้ดี อันนี้ห้าจุดเจ็ดหกตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้เพี้ยน นี่ตัวเพี้ยนนะครับความสูงมันได้นี่ครับ ใช้มิเตอร์วัดก็พอได้นะครับนี่อย่างตัวนี้อ่ะ อย่างตัวแรกนะ นี่มันสิบ สิบ สิบโวลต์ใช้มิเตอร์วัดนะครับ มันต่ำไปสัญญาณมันต่ำดูตัวนี้ตัวที่มันเพี้ยนเลยตัวนี้ตัวนี้ นี่ที่มันเป็น ฟันฟันเลื่อยฟันปลาดูตัวนี้ มันก็ได้นะสัญญาณมันเห็นไหม ห้าจุดเจ็ดหก แต่ว่า บางทีวัดมันมัน ยังไงล่ะสองสองแง่สองมุมมุมนะมันต้องใช้ scope นะครับ บางทีเราไม่เห็นสัญญาณว่ามันเพี้ยนไหมแต่ว่าไฟมันได้นะครับก็ประมาณนี้อ่ะ นะครับ ก็ต้องซื้ออะไรมาส่วนอ่าฝั่ง converter กันฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ นะ ฝั่งอินเวอร์เตอร์ ส่วนฝั่งอินเวอร์เตอร์ยังไง ฝั่งอินเวอร์เตอร์ช่างกบจะใช้ component tester วัดนะครับเดี๋ยวมาดูสัญญาณกัน มันเป็นยังไงเพราะว่า อ่ามันต้องป้อนไฟเพราะว่าไอไอตัว MOSFET ช่างกบวัดแล้วนะครับเสียทั้งหมด ยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับเสียทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะครับ ที่ว่ามันดีชุดหนึ่งอ่ะมันมันเสียครับมันรั่วนะครับมันรั่ว ส่วนตัวนี้ ที่วัดเมื่อกี้นี่ คู่หนึ่งมันเสียนะอีกคู่หนึ่งไม่เสีย อินเวอร์เตอร์ อ่ะเดี๋ยวใช้ component tester วัดดูว่ามันเป็นสภาพมาดู สัญลักษณ์ component tester นะครับก็ มันจะลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่งใกล้ๆ ไกลไป มานี้นะครับผม มาดู สัญลักษณ์ นะครับมันจะเป็นแบบไหน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งดีนะครับที่อ่า ไอ จี บี ที ไม่เสียนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ฝั่งดีฝั่งนี้ที่มันเสียนะครับก็โอเคอยู่นะครับ สัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับถ้าสัญลักษณ์คล้ายๆเหมือนกันก็ ถือว่า ไม่มีปัญหาในส่วนไดนะครับไดไม่มีปัญหานะครับ เหมือนกันเลย แต่ถ้าเป็นของอ่า เขาเรียกว่า อินเวอร์เตอร์ชุดพวกพวกที่เป็น ที บี อี นะครับ ที บี เอ ที บี อี หรือเป็น ซูเออร์ที่เป็น pure sine wave นะครับสัญลักษณ์มันจะ อ่า คู่นี้มันจะต่างกันนะครับคู่นี้ก็ต่างกันแต่ว่าคู่นี้คู่ไฟสูงไฟลบมันจะเหมือนกันแต่คู่ไฟ ไฟกินไฟสามร้อยมันจะเหมือนกันคู่กินไฟสามลบก็จะเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ นะครับก็เคยซ่อมซ่อมมาตัวหนึ่งนะครับก็วัดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับงอๆนี่ครับก็คือใช้ได้นะครับ ใส่ไปก็ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวก็ต้องชุดตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใช้สโคป ตัวมิเตอร์วัดดูสิ มันต้องจ่ายไฟเข้าไปเขาเรียกว่า เข้าไปเลี้ยงแล้วก็วัดสัญญาณดูนะครับ คลิปก็คงจะไม่ได้ทำนะครับผม คงต้องเสนอราคาก่อนนะครับคิดว่ายังไงมันก็ไม่ช็อตอยู่แล้วนะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลเข็มดีกว่านะ มิเตอร์ดิจิตอลดีกว่านะวัดดู ว่ามันจะเป็นยังไง เอาเป็นโอห์ม วัดโอห์มดูแล้วกัน สี่จุดหก เค นะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก ก็ได้อยู่ ตัวนี้ นะครับได้อยู่เท่ากันเลย นะครับ สี่จุดหก เท่ากัน นะครับผม ก็ได้อยู่ <coughs> วัดเป็นไดโอด ครับสลับ ก็ประมาณนี้เหมือนกัน แต่วัดโอห์มเมื่อกี้โอห์มเท่ากันเลยนะครับไม่คงไม่มีปัญหา นะครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับผมเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นหวังว่าคงจะเป็นแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม คงต้องจบคลิปนะครับคงจะเสนอราคาซ่อมไม่ซ่อมก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับ ชุดนี้ถ้าอยากให้มันมันชัวร์ที่สุดก็ป้อนไฟนะฮะ ไม่รู้ว่าไฟมันกี่โวลต์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมาบอกอีก อย่างหนึ่งก็คือนะครับ รุ่นนี้นะครับมันเป็นได ไดที่เป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็น opto นะครับ เล็บดำจังเลยที่เป็น opto นะครับ opto สี่ชุดนี้ก็คือชุดได คือเวลามันเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างถ้ามี opto กั้นอย่างเงี้ย แยก นะครับ แยกสัญญาณนะครับไม่ให้ไม่ให้ แยกแยกสัญญาณทางแสงไม่ให้ไม่ให้มันเวลามันช็อตมันจะเข้ามาตรงที่เข้ามาที่ ไอ ซี Microcontroller เลยนะครับอันนี้ ไอ ซี Microcontroller ฝั่งนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับชุดจ่ายไฟ หม้อแปลงแล้วก็อันนี้ Error Amp Error Amp นะครับ อันนี้ ไอ ซี ไอ ซี อ่า Microcontroller นะครับคำสั่งนะครับ ส่งสัญญาณพันนะครับ ตัวนี้ก็คือ opto สี่ สี่ตัว สี่จุดนะครับ ถ้ามี opto พวกนี้นะครับ ยังไงถ้า opto เสียมันก็ไม่ถึง ไอ ซี ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนแค่ opto บางที opto อาจจะไม่เสียเลยครับ วัดแล้วมันเหมือนกันเลยนะครับผม เราก็เช็คพวก R พวกอะไรให้ปกติพวกซีเนอร์พวกนี้นะครับ อันนี้เป็น opto นะครับ รู้สึกจะเป็นเบอร์อะไรอ่า ที แอล พี หนึ่งห้าสองนะครับ พี หนึ่งห้าสองนะครับ เดี๋ยวให้ดู มันจะมีอ่าทั้งหมดสาม สี่ ห้า ห้าขา หกขา นี่มันจะมีแบบนี้ มีขามันเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้จะมีสามฝั่งนี้จะมีสองนะครับนี่ครับ opto นะครับ ก็ประมาณนี้สัญลักษณ์มัน นี่ครับ ที่ gate ที่ขาอ่าขา ไอ จี บี ที ขา gate นะครับ ฝั่งนี้จะมีสามขา ฝั่งนี้จะมีสองขานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมาก จะไม่ถึง บอร์ดไดจะไม่เสียเยอะนะครับ ไม่เหมือนอ่า บอร์ดไดที่ไม่มี opto นะครับ ถือว่าทำโอ้ยโอ้ย ถือว่าทำมาดีนะครับ ออกแบบมาดีเหมือนกัน ถือว่าโอเคนะครับ ออกแบบมาดี เหมือนกัน ในส่วนของไดไดชุดอินเวอร์เตอร์ นี้ไดฝั่งนี้เป็น converter หรือ ดี ซี to ดี ซี นะครับ ก็คงต้องจบคลิป นะครับ คงไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม นะครับผม อ่ะก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คงต้องเสนอราคาลูกค้าไปก่อนนะครับ ถึงจะมาซ่อมนะครับผม แต่คลิปซ่อมก็คงไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นคลิปเช็คนะครับ เช็คให้ดู แล้วก็ ส่วนเรื่องซ่อมก็นี่แหละ เอาเช็ค R ขา gate R ขา gate ทุกตัวนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนถ้ามีปัญหาก็เปลี่ยนวัดวัดวัดนะครับผมจบเลยนะครับ เอาไปใส่ อย่างนี้ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม